คุณผู้ชมคะมาฟังเรื่องราวทางด้านประเทศเพื่อนบ้านเรากันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมอย่างกัมพูชานั่นเองซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่ามีเรื่องให้เมาส์กันไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งถ้าหากใครนะคะได้ติดตามเรื่องราวของทางด้านฝั่งกัมพูชามาบ้างเนี่ยนะคะก็จะพอทราบได้เลยค่ะว่าทางด้านกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะคะก็มักจะมีการออกมาเคลมสิ่งต่างๆของไทยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะคะชุดประจำชาติเอ่ยอะไรใดๆเอ่ยเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าเคลมกันไม่หยุดเลยทีเดียวแล้วค่ะคุณผู้ชมและล่าสุดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านเพจดังนะคะอย่างเพจอาเซียนมองไทยค่ะก็ได้มีการงัดหลักฐานค่ะที่ชาวเขมรเองนะคะแล้วก็คนรุ่นเก่าค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครใส่ชุดไทยกันเลยนะคะมีแค่คนรุ่นใหม่เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมที่หลงวัฒนธรรมไทยนะคะว่าเป็นวัฒนธรรมเขมรนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งนี่เลยค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเพจอาเซียนมองไทยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพค่ะคุณผู้ชมที่เป็นรูปภาพของเจ้าในฝั่งกัมพูชานั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้นะคะก็มีข้อความโพสต์เอาไว้ด้วยแหละค่ะว่าถ้าชุดสบายเป็นของเขมรจริงทำไมหลังพ้นจากการเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสแล้วเจ้าเขมรไม่ใส่ชุดสบายกันล่ะมีรูปพระราชินีโมนิกใส่ชุดสบายอยู่ไม่กี่รูปแถมเป็นรูปเก่าหลายสิบปีแล้วและไม่ใส่อีกเลยต่างจากของไทยที่มีภาพถ่ายสมัยรอสี่เจ้าของไทยก็ใส่สบายอยู่แล้วต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันและงานนี้เลยค่ะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะได้มีการกดไลค์กดแชร์และก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งบางคนนะคะก็ได้มีการนำรูปภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งทางด้านกัมพูชามาคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้อีกด้วยแหละค่ะพร้อมกับมีข้อความนะคะว่างานแห่พระล่าสุดก็ไม่มีใครใส่นะมีแต่พวกรุ่นใหม่นั่นแหละเอามาใส่แถมเคลมอีกต่างหากบางก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าที่เจ้านายเขมรโบราณนุ่งอย่างสยามก็เพราะอิทธิพลทางราชสำนักสยามมันเป็นแฟชั่นสำหรับชนชั้นสูงเหมือนคนใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมจนช่วงยุคสงครามเย็นแต่ละประเทศต่างก็พยายามสร้างอัตลักษณ์เพื่อแสดงความเป็นรัฐชาติผ่านเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มคนชุดประจำชาติจึงถือกำเนิดนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งบางคนก็ได้มีการคอมเมนต์อีกนะคะว่าก็เพราะไม่ใช่วัฒนธรรมการแต่งกายดั้งเดิมของเขมรไงล่ะพึงอยากจะสวมสบายไทยเมื่อมีละครไทยแพร่ภาพไปไม่กี่ปีนี้เองชื่นชมเอาบางอย่างได้แต่อย่ามาเคลมว่าเป็นการแต่งกายโบราณของตนอย่ามาเคลมที่เอาอย่างไทยบางครั้งเพราะอยู่ใต้อำนาจการปกครองของสยามต่างหากเล่าและนี่เลยค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะที่หลังจากที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าวของทางด้านเพจอาเซียนมองไทยนะคะคุณผู้ชมที่ได้มีการงัดหลักฐานเด็ดเลยก็ว่าได้ค่ะที่ทางด้านของเจ้าฝั่งกัมพูชาเองค่ะคุณผู้ชมไม่มีใครใส่สบายเลยละค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ทางด้านของเขมรเนี่ยจะมีการออกมาพูด จะออกมาเคลมชุดไทยอีกไหมเนี่ยงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ